มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุ้นคืนดีกัน ต่ายแจงปมสักปากสีส้ม จนคนเชียร์ลมหวนพิธา ขึ้นแท่นหนุ่มในฝันของใครหลายๆคนนะคะสำหรับนักธุรกิจแล้วก็นักการเมืองคนดัง ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ล่าสุดอดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาได้ออกมาแชร์โพสต์หวานใจ อดีตภรรยาของหนุ่มทิมพิธานะคะ เป็นภาพของสาวต่ายในชุดแต่งงาน พร้อมแคปชั่นบอกว่าพบรักเข้ากับนางฟ้า พร้อมใส่อีโมจิและคำว่าอุ๊ย ทำเอาฮือฮา บวกกับมีการแชร์ภาพที่ต่ายไปสักปากสีส้ม ซึ่งเป็นสีประจำพรรคก้าวไกล หลายคนก็มาคอมเมนต์หลากหลายมุมทันทีค่ะ ล่าสุดนะคะ ต่ายเองขอชี้แจงให้เข้าใจตรงกันแบบเคลียร์ๆ ปมสักปากสีส้ม คนถามเยอะเหลือเกิน สักปากไปตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว ไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง เป็นคนผิวเหลืองก็เลยต้องแต่งหน้าโทนส้ม ตอนสักมีให้เลือกแค่สีส้มกับสีชมพู จะเลือกพรรคไหนไม่จำเป็นต้องสักปากสีนั้นนะจ๊ะ ที่นี่เขาสักสวยธรรมชาติจริง จบข่าว สำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รายงาน ต่ายแจงปมสักปากสีส้มจนคนเชียร์ลมหวนพิธา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ